สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มากินซั่วไก่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อ้ายฆ่าไก่น้อยพี่น้อง แมงเม่ากำลังออกพี่น้องเอ้ย พี่นางซั่วไก่น้อยเนาะ
คุณแม่ผู้ดับไฟใต้บ่แบต
ซั่วไก่น้อยพี่น้องเอ้ย แมงเม่าออก
มันอะไรไก่ละ
ซั่วแมงเม่าใส่เพิ่นน่าจะโซ่อะไร <laughs> พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง
ไก่
ไก่ ตุจ้าก่อน
จ้า
จ้า อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง
ไก่
ยังไง
ไก่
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 ไก่ มด มดไปใส่
งา
มดไปอยู่นำหญ้า
งา
หญ้า เออ อีร้อยก็ฮู้เนาะ มดไปอยู่นำหญ้า
ไก่
<coughs> อย่าสิ อย่าโดนโทรศัพท์อาเด้อลูกหลานเด้อ
จ้า
อีร้อย ลูกหลานคำแพง
ไก่
ไก่ อ่ะ เนื้อซ้ำมาให้อากินดูค่ะ เอามาให้อากินดู เบิ่ง ขอบใจเด้อ ตับ
ตับ
โอ้ย จะมันบอกเป็นเด้ มีหน่อยเอ้ย อีร้อยแซ่บอยู่ อีร้อยแซ่บอยู่
ตับ
หลานสาวพี่น้องเอ้ย
ย่าแล้วก็กินอยู่ว่า
ฮะ บ่ บ่แล้ว เออ ลุง ลุงจ้า อีร้อย อีจ้า
เออ สวัสดี
อันย่าน่ะเจ็บหัวเข่า
โอ้ ลูกเต้า
โอ้ย แมงเม่าออกพี่น้องเอ้ย
อ๋อ แมงเม่า
ปิดโลดแล้วก็เปิดไฟซ้ายเฮา ไฟซ้าย ไฟซ้ายเฮา พี่น้องจ๋า
แมงเม่า
แมงเม่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย
อ๋อ แมงเม่า
ใส่ โอ้ <laughs> อีร้อยแหนอาเบิ่งยังลูก สองคำโตน่ะ ไปไหนก็พอไป
มาพอมาไว้ เอาน้ำมาพอ ไป ไปเด้อ เด้อ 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 พอให้อ่ะ
เออ พี่น้องเอ้ย ร้านซ้ายซอยแม่เฮาบ่เข้าไปดอก เฮาย่าน เฮาย่านความแซ่บพี่น้องเอ้ย
อย่าไป อย่าไป อย่าไป
โอ้ย ยับ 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 ยับ
ข้าวนำกันข้าวแลง ซั่วไก่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ซั่วไก่
ซั่วไก่พี่น้องจ๋า อีร้อยตุจ้าหรือยังลูกหล่ะ
ถูกละ ถูกซะก่อนลูก
ตุจ้า
ถูกจ้าอย่ากิน ถูกลูก
กินข้าวเด้อ
ได้
มอดไปไส มอดไปไส มอดไปหญ้าพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นคือหยังนะ
มาลูก
มอดไปหญ้าพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นคือหยังนี่
มอดไปหญ้า
ป้าลุง ว่าได้ไหม
ป้าลุงลูก
โอ้ย
เอาสุดก่อน
อีแล้วประเภทบ่ลูกล่ะ
สุดก่อน บุเพชรลูก บุเพชรอ่ะ
มากินนำพ่อนำแม่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย บ่เคยปิ้งจี่ให้กิน
มันจะแข็งแรง
โดย
ยัง เออ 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 อีแล้วกินดีๆ ลูกล่ะ
กินลูก
ลาวไปเฮ็ดให้กิน
เด็กน้อยทั้งเฮาเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เด้อคำ
มันสิได้แข็งแรงเนาะ
แรกเลยเป็นได้เนี่ยตัวไก่
อุ้ยเก่งเก่งเก่งอีร้อยเก่งง่ายแซ่บบ่ลูก แซ่บป้าลุงว่าทำไม ป้า
ไปเอาจริงจังกันหนึ่ง
ป้า
ตัวแซ่บ
มาพี่มา
ตัวแซ่บ
<laughs> เผ็ด
หอมบ่หอม
กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงกันเด้อ
ซั่วไก่น้อยใส่ผักอันแพรวบ่พี่นาง
แล้วแพ้วหอมเปย์
โดยครับ
ยังก็ไปมื้อยังก็ไปไกลลูกชายน้อยจ้ะพุ่น
เอาอ่ะ โอ้ยอ้าวเสียนั่นลูกหลานเห็นนั่นลูก
มาฮะใช่นะลูกจับกินลูกจับกิน
จับลูกจับ
จับ
จับก่อนแล้ว
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
พี่
<laughs>
นั่นลูกปลาลุง
แล้วหลานสาวก็ได้
บัวไอครับ
แม่เพิ่นกินแล้วสิกินน้ำลังดอกเดี๋ยวข้าวอ้ายสิเบิดแล้วเนาะ
โอ้ยเบอร์งานมา
ว้ายอีร้อย แซ่บบ่ลูก แซ่บ อีร้อยคือเก่งแท้วะ
โทษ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 
หามเห็นนั่นลูก
สดลูกล่ะ
ที่จะคอยไปหาเรื่องให้คนหาเราบังเกียจดีกว่า
กินได้อิ่มแล้ว
เอาซีนให้ลูกในสายตามันกินหมดแล้วบ่
ตับบ่
ตักน้อยเดียวลูกล่ะตักน้อยเดียวลูก
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ตักซีนให้มันน่ะ โอ้ยอีร้อยคือมาเก่งแท้นะ
นี่นี่นี่ห้ามกินนี่ลูก
หมุดเจ้ามากินข้าวน้ำมีหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เราไปใส่ลูกล่ะ
น้ำ
น้ำ
กินแล้วลูก
อันนี้อ่ะ
น้ำ
เอาหน่อยเอา
อ่ะใส่น้ำต้มมีร้อยด้วยสะ
เออมาละอุ่นละยัง
อีร้อยแซ่บเยอะ
โดยโดย
ทีมลูก
โดย
ทีมลูกฟองลูกดู ทีมไปโลดนะ อ่ะอ่ะ กิน
กับแปะห้องพี่น้อง
ไปกินอยู่ในเฮือนหน้าตัวนี้
แกะเพื่อนแล้วมันไฟมันห่อ
มันไป มันหอด
มันมาอยู่แล้ว
เฮามันบ่มีหลืบเด้
เมียมันหอดเฮือนดิน
สมมุติว่าเฮามีตู้เสื้อผ้ามันอยู่ได้พี่นาง
แมน
เออมันเย็นอันนี้มันอยู่
แม่น
คือนะ
บ่ได้มันฮ้อน
หอด
ฮ้อนแห้งตั้งตรงนี้
ใหญ่ได้38เซนเหมือน
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุงแซ่บโพดโพมื้อนี้นะ นานซาก็ได้แต่ยิ้มพี่น้องเอ้ย
ตาย
อีกจัก2-3มื้ออีพาไปหาหน่อไม้เฮ้ย ออกเออลุงป้า
ลุงฟ้าลูกลุงฟ้า
ลุงป้า
ไม่ใช่มันก็ไปหาไม่ใช่
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ป้าลุง
ป้าลุง
ว่าทำไมลูก ว้ายแซ่บ แซ่บ
เจ็บเจ็บ
โอ้เธออีรอยกินเก่งนะลูกหลานเนาะ
บ่อยากป้อน บ่ลูกพอหาเด้อ บ่บ่พอจะหาเด้อ
ซีนเอาซีนให้นะ
นี่ข้างล่างนี่
แซ่บ
แซ่บ
อีร้อยเก่งคือไอ้มินนะ เห็นบ่ ไอ้มินน่ะกินเผ็ดได้หูหาหูหา เพราะว่าพี่น้องเอ้ย เด็กมันน้องเขามันต้องกินแบบนี้แหละ เผ็ดเผ็ดหน่อยหนึ่งเนาะ
คนลาว
เฮิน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 
โดย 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 แต่รู้อะ กลาง
ใส่ข้าวน้ำลูกละ อีร้อยใส่ข้าวน้ำ พี่จินนะพี่ เออ ไป ไปเอาไหม ใส่ข้าวน้ำอีร้อยนะ อีร้อยใส่ข้าวน้ำเด้อ โทษขออภัยเลยพี่น้อง แกงกล่องไปแห้งหลาย แกงกล่องลำลานทรายยันตก ขี้ไผ่ ใส่ข้าวน้ำลูก ตับเบิดแล้ว
ตับเบิดลูก ตับเบิด
เอาซี้นมาให้ได้ให้
มึงลูกพอจะหายเด้อ ตับไปทำนี้เนี่ย
ปกติของเด็กน้อยพี่น้องต้องให้เฮ็ด ต้องหัดให้กินเองเนาะ ให้ซอยตัวเลือดเจ้าของได้หั้นนะ
แบบอันนะ มันแข็งแฮง กินเผ็ดได้นะ
ก็คือการกับน้องมอนน่ะไปอยู่ยำยาต้องเป็นทุกอย่าง สากกะเบือยันเรือรบ ใส่ต้องให้ ต้องใส่ให้เป็น มันมีครอบมีครัวมา มันสิได้เฮ็ดเป็นเด้
โดย
ถ้าเกิดว่ามีครอบมีครัวมาลูกเมียย่าลูกน้อยเด้ ภาษีได้กินบัดนี้ ต้องหัดให้เป็นทุกอย่าง
พอทุกอย่างให้พอ
ต้องช่วยเหลือตัวเอง
ต้องช่วยเหลือตัวเองพี่น้อง เป็นไปอยู่นำย่าใส่แต่หลานหลาย มันบ่แม่นพี่น้อง อยากให้หลานเป็น
มันย่ำมีครอบมีครัวไป
แม่น
ให้ว่าห้ามจังหวะ
ให้ฮู้จัก
ให้ฮู้จักว่าหมากพริกแป้งนัวตำหมากถั่วหมากทางกินเป็น อยากกินหยังก็ตำกิน ก้อยกิน เห็นว่ามันก้อยกินแจ่วม่วง มันอยากกินมันก็ก้อยกินหมากม่วงอยู่ข้างเฮือนสองสามต้นพอ
อ้าว บ่บอกแจ่วหวาน
มันบ่มักแจ่วหวาน อีร้อยนั่งลงลูก
เอาเฮ้ย ไม่ยังเฮ้ย
เออ มีนี่เนาะ มีหน่อยนี่ ตัวแสบของบ้าน
คันหวาน
มอดไปใส่ลูกหล่า มอดไปให้ มอดหญ้า โดย
โดย โดย
โดย มอดหญ้ามาว่า กำลังหัดเว้าพี่น้องเอ้ย แต่มัน สามีเอียงร้องเอียงนั่นเลยนะ เอียงน้อย เอียงน้อยกับพ่อไปอยู่กับพ่อ พ่อไปอยู่ป่าก็กบผู้ ไล่ตอดบักดำมันจนบาดเบิดเอียง
เอิ้นหาพ่ออยู่
เออ อีร้อยอิ่มแล้วบ่ร้อย
โดย
อิ่มแล้ว
เออ โดย เออ
แต่มันบ่มีไฟกับห้วย แต่ใต้อัน ไฟโคมกินเขาแล้วเนาะ จกตากันไปพู้นแล้ว ระวังลูกเนี่ย ถ้าแม่ว่า ถ้าแม่คิดว่าซุมเจ้ามีอันตีอันแนวกั้นอ้าย แต่ เออ บ่มีแล้วว่ะ
ยังบ่ทันใส่
ยังบ่ทันละหาใหม่
มีใหม่
เจ้าน่ะก็ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาเดือน 5 เดือน 6 เนาะ
คือจะก็ออกเมื่อหน้าเนี่ย ตอนนั้นหน้าไม้เสร็จ
ฮะ
ที่เจ้ามาเฮ็ดอันเด้ หมองมุงรถเด้ ออกไปทางนั้นน่ะ
แม่นแม่นแม่น หลานสาวแซ่บอยู่
โดย โดย
จนบ่ปากบ่ติงหลานสาวพี่น้องเอ้ย
บ่เออจี้ พ่อ
หน่อไม้เขาเจ้าไปหาได้หวยหอยนะพี่นางเอ้ย
อ้าวออกเลย
มีแต่หนอนวะ
มีแต่หน่อนางขาว
โอ้โต มามุกเลยเนาะ
ถ้าแม่เพิ่นอยากมันถ้าแม่เพิ่นอยากกินมกแล้วบัดนี้มื้อนี้ไปซับได้3-4หน่อมันหน่อไม้ไปบ้านเฮาเด้
อืม
3-4ตูดขาวๆนั่นแหละ เฮาว่าเผื่อมันสิเผื่อวันสิ้นน่ะไปหาใส่ผ้าขาวอยู่
มาหามาเขาจะมุกกิน
แม่นอยู่
จะทำมาไงอันหนึ่งเนาะ
เว้ยมันบ่เข้าได้น้องพี่นาง
อืมสบายสัง
มัน ใส่ใบซังแล้วก็สักขะแยงหน่อยหนึ่ง
เราหมักแล้วทำภาพบางแงะ
ผักขะแยงตั้งจงแกงอ้ายห้องอีเมมีแต่ผักขะแยงนะเชื่อมีอยู่
แกง
มูมีอ่ะ
ผู้ไปหาหน่อไม้
หมักขนาดแล้ว
กายมา
หมักพักบางแงะเนี่ย
บ่เห็นไหน
เงี้ยสวนก็ไผ่นั่นแหละ
อืม ข่อยคือบ่เห็นเนาะ บ่ลูกบ่
กับหอมเสริม
อืมอืมอืม ดื้อ
มอดไปใส่มอดไปใส่ มอดไปหญ้าเออมอดไปอยู่น้ำหญ้า
มุกเนาะ
มอดหญ้าพี่น้องเอ้ย
ตะกี้ยังว่าอูเป็น
เออฮะกะหัดเว้าเดือนนี่นะคะว่า
แม่นี่แหละ
ปากเกี้ยงนั่นนี่
เขาเดือนนะ
คันมันบ่เกี้ยงแล้วก็เอาอัน เขียดทรายมาต่อยปากปากเกี้ยงปากเกี้ยงปากเกี้ยง
เริ่มเอามาถ่ายคลิปเริ่มจะบอกเป็นนะ
เออแบบพาเว้าพายังไงเด้
โดย
แม่นแล้ว
กูมันอันเด้กูมันดอกูมันงัน
จี
แม่น พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิเหลือแต่น้ำให้เฮากินเนาะ
ว้าวว้าว
<laughs> อยู่ดีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีจ้า